ครับผมก็ขอสวัสดีครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชวนชมกำลังผลัดใบครับผมกำลังผลัดใบ เป็นช่วงที่ชวนชมทิ้งใบ ก็ที่บ้านของทุกท่านก็น่าจะเป็นแบบนี้เช่นกันนะครับผมเป็นช่วงที่ชวนชมทิ้งใบ เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากมายครับผมก็ ดูแลตามปกตินะปล่อยไว้ตามปกติ รออีกไม่นานแล้วก็ จะ ในช่วงฤดูหนาวเข้ามา พอหมดช่วงในฤดูหนาวแล้วก็จะเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายหนาวแล้วก็จะมาร้อน ก็ที่ชมก็จะเริ่มมีดอก ตามตลอดไอ้นี่ ไม่ใช่มีดอกสิ มีใบมานะมีใบมาพอจะเข้า ฤดูร้อนแล้วก็ ชวนชมจะเตรียมรับกับในช่วงจะเตรียมลำต้นเตรียมโขดเตรียมรากในช่วงรับฤดู ฝนจะมาอีกครั้งหนึ่ง ก็อีกประมาณ ไม่กี่เดือนข้างหน้าเนาะ หลังจากนั้นชวนชมเหล่านี้ก็ชวนชมที่บ้านเราที่ปลูกไว้ก็ จะเริ่ม สร้างฟอร์ม ขยายกิ่ง ก็สร้างลำต้นขึ้นมาใหม่จะทำให้ชมเรากลับมาได้สวยงามอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ไม่ต้องไปตกใจว่าชมช่วงนี้ทำไม มีแต่กิ่งนะครับมีแต่กิ่งกับก้าน ก็ชมช่วงนี้ก็จะออกดอกด้วยครับผมแต่ว่าชมเหล่านี้นอนเล่นงานผมก็เลยเก็บดอกทิ้งหมด ก็เลยไม่มีดอกขายให้ดู ช่วงนี้ก็ ไม่มีอะไรนะมานำเสนอเพราะว่าผมต้องไปทำงาน จะเป็น ช่วงเทศกาลปีใหม่ครับผมก็ในทุกๆปีในหน่วยงานที่ผมทำงานก็จะ ไปเข้าเวรในช่วงปีใหม่กันครับผมก็ น่าจะ หลังปีใหม่แล้วนะผม ปีหน้าเนาะปี67ถึงจะได้ มานำเสนอว่าเผื่อท่านไหนจะชอบแบบไหนบ้างนะครับผมก็เป็นสูงแบบนี้ผมก็ทำนะทำเอาไว้ ก็รอดู ความสมบูรณ์ ถึงจะนำมาเสนอได้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณ ที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณทุกท่านมากๆก็เจ้าที่ทำตลอดเลย ไอ้บ้าวนี่บ้าวจะพังของพ่อลูกชายผมเองครับผมบ้าว โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านมากๆครับผมขอบคุณ